Holysai
FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม ชุดหูฟัง True Wireless คุณภาพระดับ Hi-Fi ด้วยชิป DAC คุณภาพจาก เอ เค ที่ผสานกับการขับไดรเวอร์อย่างมีคุณภาพตามแบบฉบับของ FiiO ที่ได้ทำการปรับจูนจนได้เป็นชุดหูฟังระดับ High-End ในราคาที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ตลาดหูฟังไร้สาย เริ่มมีชุดหูฟังรุ่นใหม่ๆ ออกวางจำหน่ายกันมากขึ้น และคนส่วนใหญ่เริ่มหันมาใช้หูฟังแบบ True Wireless กันอย่างมากขึ้น ด้วยความสะดวกในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการพกพาไปข้างนอก และไม่ต้องวุ่นวายกับสายสัญญาณให้เกะกะ และ FiiO แบรนด์ผู้ผลิตชุดหูฟังและเครื่องเล่นเพลงที่เราคุ้นเคย ก็ได้วางจำหน่ายชุดหูฟัง True Wireless ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาอย่าง FiiO เอฟ ดับเบิลยู ห้า เรียกได้ว่าเป็นรุ่นเปิดตลาดชุดหูฟัง True Wireless ตัวแรกของทาง FiiO ด้วยจุดเด่นของหูฟังที่เน้นรายละเอียดของเนื้อเสียงที่โปร่งใสเป็นธรรมชาติ และรองรับการใช้งานกับเครื่องเล่นเพลงและมือถือได้เป็นอย่างดี จนล่าสุดทาง FiiO ได้วางจำหน่าย FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม ชุดหูฟัง True Wireless รุ่นน้องที่ถอดแบบมาจากรุ่น เอฟ ดับเบิลยู ห้า ชุดหูฟัง True Wireless แบบ Open Back ที่ยังคงหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ และการใช้งานในรูปแบบกดปุ่มเช่นเคย โดยด้านในของตัวชุดหูฟัง FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม จะมาพร้อมกับชิป DAC คุณภาพจาก เอ เค ในรหัส เอ เค สี่สามสามสอง ที่เป็นชิป DAC คุณภาพเสียงระดับ สามสิบสอง บิต พร้อมภาคแอมป์ภายในตัวชิป โดยจะมีฟิลเตอร์ที่จะช่วยให้ช่วงว่างของ dynamic มีความกว้างและใช้พลังงานที่ต่ำ แถมยังมีช่วง dynamic สูงถึง หนึ่งร้อยสอง เดซิเบล โดยจะทำงานคู่กับไดรเวอร์ไดนามิกขนาด สิบ มิลลิเมตร ที่ด้านในจะประกอบด้วยไดอะแฟรมเคลือบคาร์บอน ที่จะเสริมให้เนื้อไดอะแฟรมมีความยืดหยุ่นทนทานต่อการสั่น ทำให้มีการตอบสนองในแต่ละย่านออกมาอย่างรวดเร็วและมีความผิดเพี้ยนที่น้อยที่สุด เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของชุดหูฟัง เอฟ ดับเบิลยู สาม ที่ไม่มีในชุดหูฟัง True Wireless ตัวอื่นๆ FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม มาพร้อมเทคโนโลยี Bluetooth ห้าจุดสอง ด้วยความสามารถจากชิปคุณภาพอย่าง Qualcomm ในรหัส คิว ซี ซี ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง ที่จะรองรับการเชื่อมต่ออย่างรวดเร็ว และมีความเสถียรของสัญญาณที่ดีที่สุด แถมยังรองรับเทคโนโลยี Snapdragon Sound ที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของทาง Qualcomm แบบเดียวกับรุ่นพี่ เอฟ ดับเบิลยู ห้า เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟัง True Wireless ที่รองรับการฟังเพลงในระดับ Hi-Res Audio ได้เป็นอย่างดี โดยจะรองรับการถอดรหัสสัญญาณเสียงไม่ว่าจะเป็น แอล เอช ดี ซี เอ พี ที เอ็กซ์ Adaptive เอ ซี ซี และ เอส บี ซี และเรายังสามารถปรับแต่งค่าต่างๆของตัว FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม ผ่านทางแอปพลิเคชัน FiiO Control ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น อี คิว แนวเสียงที่จะปรับได้อย่างละเอียด แถมยังปรับแต่งในส่วนของ Music Filter ได้อย่างอิสระผ่านแอปพลิเคชัน และเรายังสามารถเช็คแบตเตอรี่ของตัวหูฟังผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วย เรียกได้ว่าสะดวกในการใช้งานเลยทีเดียว แถมยังเป็นชุดหูฟังที่รองรับการเล่นเกมได้เป็นอย่างดี ด้วยอัตราการ delay ที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย millisec ทำให้คุณภาพเสียงมีความลื่นไหลเป็นธรรมชาติ ไม่มีอาการเสียงสะดุดให้ขัดใจ จนทำให้เสียบรรยากาศในการเล่นเกม
Let's rock.
โดยตัวชุดหูฟังจะมาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ หกสิบห้า มิลลิแอมป์ต่อข้าง และแบตเตอรี่ภายในเคสหูฟังอีก สามร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์โดยจะรองรับการใช้งานได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ซึ่งการใช้งานจริงอาจมีการคลาดเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเสียงหรือการเชื่อมต่อสัญญาณในแต่ละครั้ง มีผลต่อการใช้พลังงานของหูฟังทั้งหมด ได้เวลามาแกะกล่อง FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม กันแล้ว มาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวแพ็กเกจกล่องกันก่อน ด้านหน้ากล่องครับจะสกรีนรูปชุดหูฟัง FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม อยู่ด้านหน้า ตัวกล่องดูสวยงามดูทันสมัยเลยทีเดียว เรามาดูด้านในกันต่อ เมื่อเปิดกล่องออกมา เราก็จะพบกับเคสชุดหูฟัง ที่เก็บตัวหูฟัง FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม อยู่ภายใน โดยตัวเคสจะทำจากวัสดุพลาสติก ด้านหน้ามีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะแบตเตอรี่และด้านหลังจะเป็นในส่วนของช่อง ยู เอส บี Type C สำหรับเสียบชาร์จ เมื่อเราเปิดฝาเคสออกมาครับ เราก็จะพบกับหูฟัง FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม อยู่ด้านใน หน้าตาถอดแบบมาจากรุ่นพี่ เอฟ ดับเบิลยู ห้า เลยทีเดียว โดยตัวชุดหูฟังยังคงสไตล์แบบ Open Back ด้านหน้า Faceplate มีรูระบายอากาศ โดยด้านข้างของตัวชุดหูฟังจะมีปุ่มสำหรับควบคุมการใช้งานทั้งสองข้าง ตัวปุ่มจะแบ่งออกเป็นสองแบบ ได้แก่ปุ่มเรียบและปุ่มแบบมีจุด โดยชุดหูฟังทางด้านขวา ปุ่มเรียบจะทำหน้าที่ในส่วนของเปิดปิดตัวชุดหูฟัง วางสายและเรียกใช้งาน Voice Assistant ปุ่มแบบมีจุดจะเป็นในส่วนของการเพิ่มลดเสียง และหากกดค้างหนึ่งวิจะเป็นการเลื่อนเพลง และหากต้องการรีเซ็ตหูฟังให้เรากดค้างไว้ แปด วินาที ในส่วนของหูฟังด้านซ้าย ปุ่มเรียบจะทำหน้าที่ในการรับสายและการใช้งาน Voice Assistant โดยปุ่มแบบมีจุดจะทำหน้าที่ในส่วนของลดเสียง และวางสายและในส่วนอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ก็จะมีดังต่อไปนี้ สาย ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จ หนึ่ง เส้น จุกหูฟังสำรองอีก สอง ชุด และคู่มือการใช้งาน และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่า อุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลง ขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น และนี่คือเสียงจากไมโครโฟน FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai นี่เป็นเสียงจากไมโครโฟนของ FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม
ในส่วนของแนวเสียง FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม เนื้อเบสมีมวล Impact แรงปะทะถือว่าทำได้ดีมีจังหวะ ฟังสนุกเข้ากับเพลงแนวร็อกและป๊อป รวมถึงเพลงแนวตลาดทั่วๆไปได้เป็นอย่างดี ด้านเสียงแหลมให้รายละเอียดที่ชัดเจน ปลายแหลมไม่คมบาดหู แถมยังให้รายละเอียดของชิ้นดนตรีที่ขับออกมาได้อย่างชัดเจน ในส่วนของเสียงร้องแอบถอยเล็กน้อย ให้รายละเอียดของเนื้อเสียงออกในโทนอุ่น มีความใสชัดเจนเป็นธรรมชาติ ด้านเวทีเสียงมีความกว้างและความลึกพอๆกัน ทำให้มิติเสียงที่ขับออกมาในแต่ละย่าน มีความสมดุลเข้ากันอย่างลงตัว รวมถึงคุณภาพเสียงเมื่อใช้ในการเล่นเกมก็ไม่มีสะดุดให้เสียบรรยากาศ โดยรวม FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม เป็นหูฟัง True Wireless ที่เน้นการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงที่ให้รายละเอียดที่ชัดเจน ฟังสบาย แถมยังรองรับการควบคุมและปรับแต่งผ่านแอปพลิเคชัน FiiO Control ได้แบบสะดวกสบาย ซึ่งหากเพื่อนๆกำลังมองหาชุดหูฟัง True Wireless ที่ฟังเพลงสนุก เล่นเกมไม่ delay ใช้งานง่ายพกพาสะดวก ผมเชื่อว่า FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม จะเป็นชุดหูฟัง True Wireless ที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งณเวลานี้ แล้วในวันนี้ FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม ของแท้ประกันศูนย์ไทย ได้มีจำหน่ายแล้วที่ Holysai ดอท คอม ในราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หากเพื่อนๆสนใจสามารถสอบถามและสั่งซื้อโดยตรงได้ที่ ไลน์ แอท FiiO หรือช่องทาง Inbox Facebook ที่เพจหูฟัง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai สำหรับการรีวิว FiiO เอฟ ดับเบิลยู สาม ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง แวะมาพูดคุยบอกกล่าวกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่กับการรีวิวในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ